กี่คนนะลูก
อยู่กันสามคนค่ะ
มีใครบ้าง
มีฟ้าแล้วก็มีหง่อมแล้วก็หนูอ่ะ
แล้วอยู่กันยังไงบ้างวันหนึ่ง
ก็ อยู่แค่สามคน
แล้วแล้วมันมันมันสบายที่บ้านนี่มันเป็นยังไงบ้างบ้านตัวบ้านตัวสภาพบ้านอะไรเงี้ยการเป็นอยู่
ก็เริ่มเก่าแล้วค่ะ
มาก่อนเว้ย
อะไรนะลูกบ้านบ้านเป็นไงบ้าง
ก็
ค่ำ
ก็เริ่มทรุดโทรมแล้วค่ะ
เหรอแล้วมัน
โอ้มานานแล้วมา
มันอยู่ไหวไหม
อย่างก็มา
ตัวบ้านมันเป็นยังไงบ้างทางล่าง
แผ่นกระดานมัน
แล้วก็อย่างเมื่อวาน
ยุบลงอ่ะทรุด
โน่นไอ้นี่ไอ้นั่น
ทรุดลงแล้ว
ใช่
แล้วหลังคาลูก
ปาก
บางมันก็รั่ว
ลองไหม
แล้วตอนนี้เรียน
ลองไหม
แล้วรายรายจ่ายอะไรอย่างเงี้ยเอาจากไหนลูก
ฮะ
จากป้า
ป้าป้าเขาให้มาเดือนละ
ลองไหม
เดือนละเท่าไหร่
ใช่ ก็ วันละเจ็ดสิบค่ะ
อ๋อที่ป้าเขาเขาให้อ่ะนะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วมีมีทางอะไรอย่างอื่นบ้างไหม
ไม่มีอะ
แล้วตัวป้าเขาเป็นยังไงบ้างฐานะป้าเขา
ก็ปานกลาง
อืม
เขาก็หา
มาเน่ดังนี้เน่
อืมแล้ว แล้วจริงๆมันมันมันลำบากหรือว่ามันอะไรสำหรับหนูไหมใน ในความรู้สึก
ก็ลำบาก
อืม
ภาระป้า
ลำบากป้า อืมแล้วตรงนี้เราเราช่วยยังไงกันบ้างสองคนเรา ที่บ้าน
ก็ เรียนหนังสือแล้วก็ดูแลหง่อม
แล้วตอนนี้หง่อมก็เป็นยังไงบ้าง
หลงมากอะ
อืม อืมแล้วต้อง เอ่อจริงๆแล้วหง่อมเขาหลงหลงมากมากขนาดไหนอะ
ก็ ถ้าเขา บางครั้งเขาก็หลงแบบมากเลย บางครั้งเขาก็ปกติค่ะ
อืม แล้วตอนนี้ตัวเราเองตั้งตั้งความหวังชีวิตไว้ยังไงบ้างสองคนเราเคยคุยกันไหมพี่น้อง
ใช่ค่ะ
หวังหวังอะไรไว้ในชีวิต
คนนี้ก็อยากเป็นหมอ หนูก็อยากเป็น
ไปดิกินน้ำกันไป
พวกอัยการตำรวจ
กินเนื้อกันไป
แล้วผลการเรียนของเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้
อ่ะ
ก็ปกติค่ะ
อืม แล้วคิดว่าจะได้เรียนต่อไหม
น่าจะได้เรียนต่อ
หิวข้าวไหม
ถ้ากู้กยศใช่ไหม
หิวข้าวไหม
อืม
ฮะ
คิดว่าน่าจะได้เรียนต่อ
หิวข้าวกันไหม
แล้วถ้าเกิดมัน
มี
ฮะ
กับแก้มอะไรแต่อะไรมันอยู่ในนั้น
ถ้าเกิดมันมันเป็นอย่างนี้ต่อไปสมมุติป้าเอง ที่ที่ดูแลเราอยู่เนี่ยเขาเขาไม่สามารถจะดูแลเราได้เราคิดว่า
อืม เราก็เป็นคนไทย
จะยังไงหมายถึงชีวิตเรา
แต่เป็นการเมือง
ก็คงไม่ได้เรียนแล้ว
ตอนนี้สิ่งสิ่งที่อยากได้สิ่งที่ถ้าเกิดมีคนมาช่วยอยากให้ช่วยอะไร
ก็ เรื่องทุน
โอเค แล้วบ้านตรงนี้นะ
ก็อยากได้อะ
ให้ให้ให้อยู่นั่นดีกว่านี้
ใช่ อยากได้ทุนการศึกษา
แล้วก็
เมื่อวานนี้
มีเลย
แล้วก็เรื่องที่อยู่อาศัยใช่ไหมปรับปรุงอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
ตอนตอนฝนตกเนี่ยมันสภาพเป็นยังไงบ้าง
น้ำมันก็ไหลเข้าบ้าน
อืม แล้วก็พื้นดินมันเป็นยังไงพื้นพื้นบ้านเป็นไง
ฝนตกนะ
พื้นบ้าน
มันทรุดมันอะไรขนาดไหน
ตรงพื้นมันทรุดค่ะ
แล้วตอนนี้เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านมีมาช่วยมีอะไรเราไหม
ช่วยค่ะ
ช่วยอะไรบ้าง
ช่วยดูแม่กับข้าวอย่างเงี้ยค่ะ ให้กับข้าวบ้างอะไรบ้าง
ก็มีเพื่อนบ้านมาช่วยเป็นบางส่วน โอเค